อยากจะบอกว่าเรามาถ่ายรูปนะคะ ไม่ได้มาเป็นประชุมวิชาการนะคะ เดี๋ยวท่านเข้าใจผิดว่ามาประชุม
ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้รายการ Film Channel นำผู้ชมมาพบกับบรรยากาศดีๆของคำชมจากเพื่อนต่างถิ่นถึงนราธิวาสนะครับ ซึ่งบางท่านก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ ได้รับความประทับใจจากการนำเที่ยวจากเพื่อนๆสโมสรโรตารี่นะครับ ไปทั้งอำเภอสุขิริน สุไหงโกลกและไปบำเพ็ญประโยชน์กันทั่วหน้านะครับ วันนี้ได้คำประทับใจที่สรุปได้ว่าอย่างไรเชิญชมครับ
เราอยู่ที่ร้านซัมเมอร์ทอนที่บ้านทอนตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเรามาสภาสโมสรโรตารี่นะคะ ระดับนายกเลยมาหลายพื้นที่ค่ะ เรามาดูแต่ละท่านนะคะ ว่าท่านจะขำแค่ไหนที่มาดูเครื่องบินถึงบ้านทอนนะคะ ทั้งทั้งที่แต่ละท่านเนี่ยนะคะ อยู่ใกล้สนามบินลำใหญ่วันนี้อีกนะคะ มาท่านนายกพี่ดำของเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ไม่เคยเห็นสนามบินไม่ไม่เคยเห็นเครื่องบินเหรอคะ
เออผมไม่เคยเห็นเลยที่นี่นะครับ ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่
ค่ะ
น่าอาศัย
ค่ะ
เอ่อเรื่องที่ผ่านมาผมว่าเป็นเรื่องที่เขาเขาตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าให้เป็นแบบนั้นจริง
ค่ะ
ๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นราธิวาสไม่ใช่เป็นแบบที่
ค่ะ
ทุกคนไม่เคยมาต้องมาครับนราธิวาสน่าอยู่ครับ
ค่ะ เดินทางมาชอบชอบที่ไหนที่สุดคะ ชอบอาหารหรือว่าชอบสถานที่หรือว่าชอบผู้คนคะ เลือกมาหนึ่งอย่างค่ะ
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดข้าวผัดคะ
หนูอยากกินข้าวผัดที่นี่
มาถึงนราธิวาสค่ะ คุณผู้ชมคะมีอาหารหลากหลายเยอะ แต่ท่านนายกสั่งข้าวผัด แต่ข้าวผัดที่นี่มันพิเศษตรงที่ว่าใส่อะไรคะ
ใส่ปลากุเลาค่ะ
อ่าใส่ปลากุเลานั่นเองท่านว่า ระหว่างสตรีนราธิวาสกับอาหารอันไหนอร่อยกว่ากันคะ
มาไม่เคยมา เป็นนายกสโมสรบ้านโป่งนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มาเนี่ย <laughs> ผู้หญิงก็ธรรมดาธรรมดาครับอ่าแต่อาหารอร่อยอร่อยอร่อยครับ
ค่ะ
โอเคค่ะมันเป็นอะไรได้สัมผัสชีวิตชนบทดี local ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ประทับใจนารามากกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
ค่ะเพราะว่าเราไม่เคยมาคือเราเสพข่าวเยอะไง
ค่ะ
สื่อออกไปว่ามันน่ากลัว
ค่ะ
แต่พอเรามาได้สัมผัสเนี่ยผู้คนน่ารัก
ค่ะ
มาบ้านเมืองโอเค
อะไรบ้างคะ
ชอบลายชอบวัฒนธรรมครับ
อ๋อเหรอคะเคยมานราธิวาสหรือเปล่าคะ
มัน ไม่เคยครับ
ขอเก้าอี้มานั่งหน่อยคนนี้จะขอสัมภาษณ์นานๆเป็นนายกนี่เปลี่ยนเลยนะคะ เราจะสวัสดีท่านท่านผู้ว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พอใส่เสื้อปุ๊บเป็นผู้ว่าทันทีเลย
โอ้โห
เป็นไงบ้างคะ มาถึงนราธิวาสคะ
มีความประทับใจมากครับ
ค่ะ
สำหรับนราธิวาส
ค่ะ
ตอนแรกก็ได้ยินข่าวจากปรานบุรีแล้ว
อ่าฮะ
ทำให้รู้สึกหวั่นๆอยู่จะมาถึง
ค่ะ
แต่พอมาได้สัมผัสจริงแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมีความร่มรื่น
ค่ะ อ่า
แล้ว คนทางนี้ก็รู้สึกน่ารักมาก แล้วก็ take care ได้ดีมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นความประทับใจที่ ไม่รู้ลืม
ค่ะ
สักวันจะมีโอกาสจะหวนกลับมาใหม่แล้วครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับการที่มาเจอเมื่อวานว่าการดูแลของเจ้าหน้าที่ที่นราธิวาสสุไหงโกลกนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากดีมาก
อย่าง
เอ่อเขาดูแลแล้วก็พาไปทำพาสปอร์ตใหม่ แล้วพอทำไม่ได้กลับมาอีกเขาก็โทรโทรหา นายอำเภอ
เรามาฟังเสียงของแม่เป็ดบ้างดีกว่า เพราะแม่เป็ดนี้จะมีรีสอร์ทเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นรีสอร์ทส่วนตัวอยู่ที่สุขิริน แต่อย่างที่ว่าคือยังไม่รู้ว่าคนมาเยอะประมาณไหนขนาดไหน เป็นบ้านตากอากาศ แบบเล่าให้ทุกๆคนฟังดูว่าสุขิรินดีอย่างไร
ตอนแรกเราก็ไม่กล้าโม้อะค่ะเพราะเราเป็นบ้านนอกนะคะ สุขิรินก็เป็นตำบลเล็กๆของจังหวัดนราธิวาสแต่ตำบลเล็กของสุขิรินเขามีเยอะแยะมากเขามีเขามีเล่นร่อนทองเขามีต้นกระพงยักษ์เขามีด่านเขตแดนของมาเลเสาหลักอะค่ะ ระหว่างไทยกับมาเลแล้วก็เขามีน้ำตกภูเขาเยอะมาก มีทุเรียนมีผลไม้ทุกอย่าง มีทุเรียนลองกองมังคุดเงาะ ค่ะน้ำพริกน้ำพริกอร่อยมากขอแต่น้ำพริกกันส้มตำอ่ามีมีส้มตำกินตรงนั้นมีข้าวเหนียวไก่ทอดทีนี้มันไฮไลท์อยู่ที่ทุเรียนทุเรียนสุขิรินเขาจะให้ตัดสมญานามว่าคุณคุณ search ใน Google ได้เลยนะทุเรียนสุขิรินคือทุเรียนน้ำแร่ทอง เพราะเรามีภูเขาทองที่นั่นเรามีถ้ำทองแต่ทองอ่ะต่างชาติเข้ามาเอาของเราไปหมดแล้วเหลือแต่ถ้ำไว้ให้เราแล้วก็เศษทองที่ชาวบ้านไปขุดแล้วร่อนได้ขายเป็นอาชีพหนึ่งของชาวบ้านที่นั่น คืออาชีพร่อนทองอยากจะบอกว่านราธิวาสไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ท่านคิดมาเถอะค่ะท่านจะได้รับความสุขมาโรตารี่กลางคืนท่านจะได้รับความบันเทิงเราจะพยายามอัดความสุขให้ท่านเยอะๆให้ท่านประทับใจจะได้มาหาเราอีก
ไม่ได้เชื่อ แล้วก็ที่นั่นจะมีทะเลหมอกตลอดทั้งปี มีเขาน้ำใสนะคะ มีผานับดาวนะคะ ที่จะบอกต่อ แต่เราจะเชื่อว่าแม่เป็ดเราพูดจริงหรือไม่ การันตีด้วยคนที่ไปด้วยแม่ไก่ของเราเชิญค่ะ
ค่ะนี่พี่ต้องบอกนะคะ ทุกๆท่านนะคะสโมสรไม่ว่าจะเป็นบางบ่อนะคะ หัวหินนะคะ แล้วก็ ปรานบุรีสมุทรปราการสองพี่น้องนะคะ บ้านโป่งนะคะ บาง พี่ถามคำแรกคุณเห็นอะไร รอยยิ้มค่ะรอยยิ้มของสโมสรนราธิวาสมาอันดับแรกเลยนะคะ คุณจะเห็นรอยยิ้มจากสโมสรนราธิวาสและที่สำคัญนะคะ ให้รู้ไว้ด้วยว่าให้รู้ไว้ว่าพี่ไก่เนี่ย พี่ไก่มาแล้วสามปีมาปีนี้นราธิวาสเป็นปีที่สี่ละ พี่ไก่มาสามปีก็คือเราอะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยคำว่าโรตารี่อะมีแต่มิตรภาพที่ดีนะคะแล้วก็มีแต่สิ่งงามเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยไปบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยว่านราธิวาสยะลาปัตตานีไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะแล้วพี่ไก่ก็ได้มาบำเพ็ญประโยชน์ได้มา วันนี้พวกเราโชคดีนะคะ ที่ทำบุญร่วมกันและมาเจอกันนะคะค่ะค่ะ
ก็ที่นราธิวาสมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะคะ แล้วก็มีอาหารอร่อยอาหารพื้นเมืองโดยเฉพาะข้าวยำสะเต๊ะ ได้ทานกันบ้างหรือยังคะสะเต๊ะคือมันเป็นสะเต๊ะหมูหรือว่าเนื้อ แต่ว่าเรามาทานกับข้าวอัด คือเขาหุงจนแบบ
ขอบคุณท่านผู้ช่วยภาคค่ะ ค่ะนี่คือความสุขเล็กๆนะคะของสโมสร โรตารี่ของเรามิตรภาพมาเป็นที่หนึ่งนะคะนอกนั้นก็คืองานบำเพ็ญประโยชน์นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ที่รักคะท่านหนึ่งที่สำคัญนะคะในปีบริหารนี้นะคะ ปีโรตารี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนที่สุดว่าเธอนั้นดูแลมวลมิตรของเธอเป็นอย่างดีนะคะตั้งแต่เธอไปเยี่ยมกับหลายสิบสโมสรกลับมาเธอก็นำความเป็นมิตรไมตรีที่สวยงามมาสู่นราธิวาสค่ะพบกับท่านนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาส ท่านต่วนมารินีบอเถาะค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนอย่างเป็นทางการนี้นะคะ มั่นใจเลยว่าเพื่อนเพื่อนๆที่มาเป็นเพื่อนนายกสโมสรต่างๆนะคะ มาเที่ยวยังไม่ได้ส่วนหนึ่งของนราธิวาสเลยนะคะก็คำขวัญของนราธิวาสก็มีทักษิณราชตำหนักทักตำหนักทักษิณเราเราก็ยังไม่ได้ไปใช่ไหมคะอ่าอ่า <laughs> ก็หลายๆที่เลยทักษิณราชตำหนักชนรักศาสนาก็เราก็ยังมีพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลที่จะต้องไปไหว้เป็นพระนั่งประจำจังหวัดนราธิวาสนะคะแล้วยังมีอีกพื้นที่หลายๆที่เลยที่เรายังยังไม่ได้ไปซึ่ง เมื่อเพื่อนๆมาก็พยายามแล้วก็ตั้งใจที่จะต้อนรับอย่างดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็อาหารไม่อยากจะให้ขาดตกบกพร่องแล้วก็เรื่องการเดินทางอยากจะให้ทุกท่านได้รับการอำนวยความสะดวกที่ดีที่สุดไม่ต้องรอมากมายแล้วก็ให้ทุกท่านเที่ยวแล้วมีความสุขแล้วก็มีความประทับใจกลับไปแล้วก็
พี่แขวนไปเลยไม่ใครเบาลงพี่แขวนไปเลย
ค่ะแม่เป็ดบอกแล้ว
เขาลงนะถ้าถ้าเพื่อนหนึ่งหนึ่งเก้าไม่มานะพี่แขวนน้องนินตักไว้แล้วถ่ายรูปอาจารย์
เอาเลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะที่ตั้งใจแล้วก็เสียสละเวลาเสียสละเงินทองเสียสละการงานเพื่อมาส่งนะคะ นายกนะคะไปเยี่ยมสโมสรทั้งหมดที่ไปมาแล้วนะคะรวมกับนราธิวาสที่จัดงานแล้วนะคะสี่สิบหกสโมสรนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับตำแหน่งขวัญใจรุ่น นายกหนึ่งหนึ่งเก้านะคะแล้วก็ได้รับความประทับใจมากๆกับการต้อนรับการดูแลการ ความผูกพัน
ชอบไหมชอบไหมเศร้าตายคนนี้รักไหมรักไหมน้องโยพันนีได้ไหมถ้าเป็นแฟนพี่อาชายไหมสเปคของพี่ลองคบกันแลสักทีจะรู้ว่าน้องจริงใจ ชอบไหมชอบไหมเศร้าตายคนนี้รักไหมรักไหมน้องโยพันนีได้ไหมถ้าเป็นแฟนพี่อาชาย